เออแก ว่าแต่ประธานบริษัทนี่เขาไม่เข้าบริษัทเหรอ
ท่านประธานเขาวางมือแล้วน่ะจะให้ลูกชายมาบริหารแทน
สวัสดีครับคุณลิน ผมเป็นลูกชายของเขานะ ผมชื่อเต๋อ ยินดีที่รู้จักครับ
นี่นางหลิน
มีอะไรเหรอ
ได้ข่าวว่าหล่อนเนี่ยไปกินข้าวกับท่านประธานมาใช่ไหม
เป่าเป้ยจับตัวมาสิ
จัดไปค่ะ มานี่
ลิ้น
อ้าวจูเป็นไงบ้างวันลาพักร้อนของบริษัทสนุกไหม
สนุกสิฉันน่ะไปเที่ยวเชียงใหม่มาซื้อเงาะกับส้มอำเภอฝางมาให้แกด้วยนะ
หูซื้อมาตั้งเยอะแยะเชียวทำฉันอายไปเลยเนี่ยไม่มีอะไรมาฝากแกสักชิ้น
ไม่เห็นเป็นไรเลยรอบหน้าก็ได้ เออแก ว่าแต่ประธานบริษัทนี่เขาไม่เข้าบริษัทเหรอ
อ๋อท่านประธานเขาวางมือแล้วน่ะจะให้ลูกชายมาบริหารแทน
อืมใจร้ายจังเลยอะไปก็ไม่บอกลากันสักคำเลย
อืมเขาก็คงมีเหตุผลของเขาแหละ
อืมเนาะ เออว่าแต่ช่วงนี้แกผอมลงป่ะเนี่ยดูซูบๆนะเหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเลยอะ
หืม แกก็คิดไปเองหรือเปล่าแล้วนี่ไม่ไปทำงานหรือไง
แหม่แหม่แหม่นานๆทีจะได้ยืนคุยกับแกเนี่ยยังไม่หายคิดถึงเลยไล่ซะละ เออเออไปทำงานก่อนก็ได้
สวัสดีครับคุณลิน คุณเป็นเลขาเก่าพ่อผมใช่ไหม ผมเป็นลูกชายของเขานะ ผมชื่อเต๋อ ยินดีที่รู้จักครับ
อ๋อหลินนะคะจะรับหน้าที่เป็นเลขาของคุณเองค่ะหากมีอะไรก็เรียกใช้ได้นะคะ
คุณลินก็น่ารักดีนะครับ ไว้ผมจะเรียกใช้ใหม่
คุณเต๋อเออไม่สิท่านประธานก็หล่อเหมือนกันนะคะ
ผมถือว่าเป็นคำชมนะครับ
There you go again, looking so handsome. Oh, you have your way, and it's making me weaken.
คุณหลินยังไม่ไปกินข้าวหรอครับ
อ๋อพอดีหลินกินผลไม้ที่เพื่อนเอามาฝากเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
กินผลไม้อย่างเดียวจะไปอิ่มได้ไงครับ ผมว่าคุณไปกินข้าวเถอะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นครับ นี่เป็นคำสั่งของผม
เออไปไม่ได้จริงๆอะค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
ทำไมล่ะ ถึงผมเพิ่งมาใหม่ คุณก็ไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก เพื่อเรียกคะแนนจากผมก็ได้นะครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือแม่หลินล้มป่วยอยู่อะค่ะ แล้วค่ารักษาพยาบาลก็แพงมากๆ พวกเรามีกันอยู่แค่สองคน หลินยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อที่จะไม่ให้แม่ต้องจากไปอะค่ะ
ถ้าคุณไม่กินข้าว แล้วคุณจะเอาแรงที่ไหนไปดูแลแม่คุณไป
นี่คุณจะทำอะไรอะคะ
ก็พาคุณไปกินข้าวไง มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง ถือซะว่าต้อนรับผมแล้วกัน
แต่ฉันเกรงใจอะค่ะ
คุณจะหยุดพูดแล้วไปกับผมดีๆหรือว่าจะให้ผมแบกคุณไป
ก็ได้ค่ะ ไปก็ไป
นี่นางหลิน
มีอะไรเหรอ
ได้ข่าวว่าหล่อนเนี่ยไปกินข้าวกับท่านประธานมาใช่ไหมหล่อนไปให้ท่าเขายังไงบอกมาสิ
ฉันไม่ได้ไปให้ท่าเขานะ พวกแกสองคนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันแค่ไปกินข้าว ไปเลี้ยงฉลองที่เขามาทำงานวันแรกต่างหาก
อย่ามาตอแหลถ้าเขาเลี้ยงอ่ะเขาก็ต้องเลี้ยงทุกคนทั้งหมดสิไม่ใช่เลี้ยงแต่เธอคนเดียวเป่าเป้ยจับตัวมาสิ
จัดไปค่ะมานี่
เดี๋ยวปล่อยนะ
อยู่นิ่งๆ
ดูสิว่าใครยังจะหน้าด้านแย่งเขาไปจากฉันมันจะต้องเจอกับอะไร
นิ่ง
จำไว้ว่าเขาเป็นของฉันอย่าเสอะมายุ่ง
จับไว้
ลิน นี่แกเป็นอะไรมากไหมอ่ะมันสองคนตบแกใช่ไหมฉันจะเอาเรื่องเนี้ยไปฟ้องท่านประธานให้ไล่มันสองคนออกให้หมดเลย
แกใจเย็น ฉันไม่เป็นไรหรอก อย่าไปถือสาคนพวกนั้นเลย
แต่ว่าแก
เดี๋ยวฉันจัดการเอง แกช่วยพาฉันไปที่โต๊ะหน่อย ฉันมีงานต้องทำต่ออ่ะ
อะไรเนี่ยลินแกยังห่วงเรื่องงานอยู่ได้ เออไประวังหน่อยแล้วกัน เจ็บมากไหมเนี่ย
เอกสารค่ะ
คุณเป็นอะไร ใครทำร้ายคุณ
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่หกล้มอะค่ะ
คุณรอผมแป๊บนะ
เออ
อยู่นิ่งๆสิ ไปทำท่าไหนเนี่ยถึงได้หกล้ม
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ผมได้ทำแผลคุณเสร็จแล้ว คุณไปทำงานต่อเถอะ
ได้ค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงานนะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วง
ผมเนี่ยนะเป็นห่วงคุณ ไร้สาระ
ฉันว่าแล้วต้องมีซัมติง ต้องไปบอกยายแพรวให้รู้แล้วแหละ ตกมันออกไปสักทีเพื่อน
นี่ฉันเตือนแกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับคนของฉัน นี่สมองแกไม่สำนึกบ้างเลยหรือไงฮะ
ฉันกับเขาเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้อง สมองแกคิดได้บ้างไหม
น้อยยายหลินกล้าเถียงฉันเหรอ
หยุดนะ คุณนี่เองที่เป็นคนทำร้ายหลิน
ท่านประธานคะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดเลยนะคะ
จูได้เล่าให้ผมฟังหมดแล้ว ว่าคุณไปตบหลินมายังจะกล้าเถียงอีกเหรอ
คือฉันชอบคุณอะแล้วก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณด้วย
ที่นี่เป็นบริษัท ไม่ใช่ที่ที่คุณจะตบใครก็ได้ ผมขอไล่คุณกับเป่าออก
ท่านประธานจะไล่ฉันออกแบบนี้ไม่ได้นะคะทำไมถึงทำแบบนี้อะ
ออกไป
นี่ท่านประธานจะพาหลินไปที่ไหนคะ
ก็พาเด็กดื้ออย่างคุณกลับบ้านไงล่ะ ผมเพิ่งมาวันแรก คุณก็ก่อเรื่องเลยนะ
ใครเด็กดื้อกันคะ แต่เรื่องนี้หลินก็มีส่วนผิดอยู่อะค่ะ ถ้าท่านประธานจะไล่หลินออกอีกคนก็ได้นะคะ
ถ้าคุณออกแล้ว คุณจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่คุณ
ถ้ามันทำให้คุณสบายใจ ฉันก็ยอมทำค่ะ
เฮ้ย คุณนี่มันดื้อจริงๆ เถียงเก่งมากเลยนะเรารู้ตัวไหม พรุ่งนี้ผมรับนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หลินไปเองได้
เอาเถอะ เรื่องนี้ผมก็มีส่วนผิด ที่ลำเอียงเลี้ยงข้าวคุณคนเดียว จึงทำให้คุณต้องเจ็บตัว ให้ผมทำอะไรเป็นการไถ่โทษคุณนะ
แต่ว่า
หยุด เชื่อฟังผมนะ หลินนะหลิน คุณลืมนัดผมแล้วหรือไง หลินตื่นยังเนี่ย หลิน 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 หลินเป็นไรตื่นสิหลิน คุณฟื้นแล้วเหรอ ผมนึกว่าคุณจะเป็นอะไรไปซะอีก ผมเป็นห่วงคุณมากนะ
นี่คุณอย่ามาเวอร์ได้ไหม ฉันแค่เป็นลม ฉันไม่ได้จะตาย
ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าต้องทานแต่ของที่มีประโยชน์ ต่อไปเนี้ย ผมจะเป็นคนดูแลการกินของคุณเองนะ
คุณจะมาเป็นพ่อของฉันหรือไง
คุณจำได้ไหม เมื่อ2 ปีก่อน คุณเคยมาฝึกงานกับพ่อผม ตอนนั้นผมชอบคุณมากเลยนะ
อ๋อ ที่คุณคอยมากวนฉันตอนทำงานบ่อยๆ แปลว่าคุณชอบฉันงั้นเหรอ
แล้วคุณชอบผมไหม
ฉันไม่บอกคุณหรอก
ใจร้ายจัง
นี่คือคำตอบ
오늘은 그 말을 하기 싫어.